สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการสาธิตวิธีการติดตั้งที่นอนลมแบบลอนนะครับแบรนด์ เอเพ็ก รุ่น Domus 2 หลังจากที่ทุกท่านแกะกล่องนะครับที่นอนลม Domus 2 ออกมาแล้วเนี่ยจะพบว่าหลักๆจะมีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมด 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยจะเป็นแผ่นที่นอนนะครับที่ทำมาจากตัว PVC ไนลอนตัวนี้นะครับสีเทาทั้งหมด 18 ลอน อย่างที่2ครับจะเป็นตัวปั๊มลมที่จะปั๊มลมเข้าไปในแผ่นที่นอนลมนะครับหน้าตาของ Domus 2 ปั๊มลมจะเป็นแบบนี้นะครับและอย่างสุดท้ายครับจะเป็นผ้าคลุม PU ครับตัวนี้เนี่ยเอาไว้คลุมด้านบนสุดเลยของที่นอนแบบลอน เพื่อที่ว่าจะป้องกันพวกของเหลวนะครับไม่ให้ซึมลงไปโดนที่นอน ตัวผ้าคลุม PU ตัวนี้เนี่ยจะมาให้ด้วยกันในเซตด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการนำที่นอนเนี้ยขึ้นไปติดตั้งบนเตียงเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งที่นอนลมแบบลอนนะครับ Domus 2 บนเตียงผู้ป่วยนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือว่าเราจะทำการพับแผ่นที่นอนลมไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะยกขึ้นมาวาง บนเตียงในลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะกางแผ่นที่นอนออกครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีปลายที่นอนฝั่งหนึ่งนะครับที่มีท่อลมอยู่ ลักษณะด้านที่เป็นท่อลมนะครับจะอยู่บริเวณตรงปลายเท้านะครับของผู้นอนเสมอเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจากลักษณะนี้ถ้าปลายท่อลมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะหันไปด้าน บริเวณฝั่งเท้านะครับของผู้นอน ผมจะวางนะครับแผ่นที่นอนให้เต็มเตียงก่อนนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่าตัวแผ่นที่นอนนะครับจะมีชายผ้าหรือว่าชายลิ้นลักษณะนี้อยู่ตัวชายลิ้นตรงนี้ครับจะถูกสอดเข้าไปด้านใต้ของตัว ที่นอนที่วางอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อล็อกไม่ให้แผ่นที่นอนลมเนี่ยมันขยับเขยื้อนไปไหนเวลามัน มีคนนอนอยู่ข้างบนนะครับวิธีการก็คือว่าผมจะเอาชายผ้าเนี่ยยกฟูกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วเอาชายผ้าเนี่ยสอดเข้าไปด้านหลังครับ ในลักษณะนี้เสร็จแล้วในส่วนท้ายนะครับผมก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับก็คือเอาชายผ้าตรงนี้นะครับสอดเข้าไปด้านใต้ของแผ่นที่นอนในลักษณะนี้ครับค่อยๆจับให้เรียบร้อยครับผมอย่าให้มันมีจุดที่มันพับทบกันนะครับสอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆวางแผ่นที่นอนลง เท่านี้ตัวแผ่นที่นอนลมแบบลอนเนี่ยก็จะถูกวางไว้แล้วก็ล็อกไว้บนเตียงแล้วครับในลำดับถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งปั๊มลมนะครับของที่นอนลม Domus 2เข้าไปโดยทุกท่านนะครับสามารถสังเกตได้ว่าตัวปั๊มลมหน้าตาแบบนี้นะครับผมถ้าหันไปด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะพบว่า จะมีท่อนะครับสำหรับจ่ายลมมาทั้งหมด2ท่อด้วยกันครับตัวท่อตรงนี้เนี่ยจะถูกต่อเข้ากับตัวท่อลมของแผ่นที่นอนครับถ้าสังเกตนะครับของแผ่นที่นอนลมเนี่ยจะมีท่ออยู่ทั้งหมด2ท่อด้วยกันท่อ2ท่อนี้นะครับจะต้องถูกต่อเข้ากันกับตัวเครื่องปั๊มลมผ่านทาง2รูตรงนี้นั่นเองครับอันนี้เนี่ยท่อไหนเสียบรูบนรูล่างได้หมดนะครับไม่ได้ซีเรียสก็วิธีการเสียบนะครับเสียบเข้าไปให้สุดเลยนะครับกดเข้าไปจนกว่าตัวท่อนะครับผมจะเข้าไปสุดในส่วนของเต้ารับนะครับผมก็จะเสียบเข้าไปให้สุดลักษณะนี้นะครับผมหลังจากที่เสียบเสร็จแล้วเนี่ยถ้าพลิกมาด้านหลังนะครับจะเห็นว่ามันมีหูเกี่ยวอยู่ทั้งหมด2หูด้วยกันเราก็ทำการเปิดหูออกมานะครับเปิดออกมาให้ตั้งฉากกับตัวเครื่องลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเกี่ยวเข้าไป กับตัวราวนะครับหรือว่าขอบข้างเตียงในลักษณะนี้นั่นเอง หลังจากนั้นครับตัวปั๊มเนี่ยก็จะถูกต่อเข้ากับแผ่นที่นอนเรียบร้อยแล้วผมก็จะต่อปลั๊กไฟนะครับเพื่อที่ว่าจะจ่ายไฟเข้าปั๊มลมนั่นเองครับ ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีสวิตช์อยู่ทางด้านขวามือนะครับขวามือตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่มเปิดเครื่องได้เลยผ่านการสับสวิตช์ขึ้นนะครับ หลังจากสับสวิตช์แล้วเนี่ยตัวปั๊มลมเนี่ยจะทำงานจะรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กๆน้อยๆตรงนี้วิธีการก็คือถ้าเป็นแผ่นใหม่นะครับเราจะเปิดไปที่ความดันสูงสุดก่อนครับโดยบิดเข้าไปนะครับจนถึงจุดที่มันสูงสุดเลย หลังจากนั้นนะครับทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงระหว่างนี้นะครับอย่าเพิ่งขึ้นไปนอนอย่าเพิ่งขึ้นไปนั่งเล่นนะครับผมจนกว่าแผ่นที่นอนเนี่ยจะพองขึ้นมาแบบเต็มก่อนนะครับหลังจากที่ว่าแผ่นที่นอนพองขึ้นมาแบบเต็มแล้วนะครับเราสามารถนำผ้าคลุม PU สีแดงเมื่อครู่นะครับผมมาคลุมข้างบนเพื่อป้องกันเรื่องของของเหลวลงไปแล้วก็เราก็สามารถปรับความนุ่มความแข็งของที่นอนได้โดยใช้หน้าปัดตรงนี้นะครับข้อสังเกตก็คือว่าตรงหน้าปัดเนี่ยจะมีสเกลบอกอยู่แล้วเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับเราสามารถที่จะเช็คน้ำหนักของคนไข้หรือผู้นอนนะครับว่าเขาน้ำหนักกี่กิโลกรัมเสร็จแล้วเราก็สามารถปรับหน้าปัดตรงนี้ให้สอดคล้องกันกับน้ำหนักของคนไข้นั่นเองครับผมหลังจากที่ที่นอนพองตัวเต็มที่ครับเราจะใช้ผ้าคลุม PU คลุมด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าป้องกันของเหลวต่างๆนะครับไม่ให้ลงไปโดนตัวที่นอนแล้วทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับลักษณะของการกางผ้าคลุมก็กางเหมือนผ้าปูที่นอนปกติได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่านะครับตัวผ้าคลุมเนี่ยจะมีตัว เม็ดนะครับผมกระดุมสำหรับเอาไว้ล็อกยึดกับตัวแผ่นที่นอนลมที่อยู่ด้านล่างด้วยวิธีการก็คือว่าเราเล็งนะครับกระดุมเม็ดไหนอยู่ตรงกันก็ล็อกเข้าไปนะครับตรงกระดุมเม็ดนั้นเพื่อที่ว่ามันจะได้ยึดเข้ากับตัวที่นอนลมได้อย่างเป็นระเบียบครับ นี่นะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะทำการ ติดกระดุมนะครับด้านบนแล้วก็ติดกระดุมด้านล่างนะครับให้เรียบร้อยหลังจากนั้นชายผ้าที่อยู่ด้านข้างนะครับก็สอดเก็บเข้าไปบริเวณใต้แผ่นที่นอนลมอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการปรึกษาหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อมาที่ศูนย์บริการบริษัทสมาพันธ์เฮลท์จำกัดได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ 02-018-2100 หรือทาง LINE แอดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ